สวัสดีครับ หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำเงินออนไลน์หกหลักยังไง มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับนี่ครับเป็นตัวแอป Youpik ซึ่งก็หน้าตาประมาณนี้ ซึ่ง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ผีของผมครับ ก็มากดตรง สี่เก้าเก้า Youpik Choice เนี่ยครับ นี่ครับจะมีบอกวิธีอัปเกรดเป็น Youpiker หรือกดตรงเมนู Youpiker ตรงกลางก็ได้ครับ นี่ครับจะมีบอกความแตกต่างระหว่างนักช็อปปกติทั่วไป user ทั่วไปกับ Youpiker แตกต่างยังไง เราก็มาเลือกสินค้าเพื่อเปิดบิลเพื่อสมัครเป็น Youpiker ก่อนนะครับ นี่ครับ ดูตรงโลโก้ซ้ายมือครับ ตรง Youpik Choice นะครับ ต้องมีสัญลักษณ์นี้นะครับ ถึง ถึงจะสามารถเป็น Youpiker ได้ เนี่ยครับ แล้วกดซื้อเลย ตรงนี้ครับก็ใส่ชื่อที่อยู่ปกติ แล้วก็กดสั่งซื้อ แล้วก็จะมีช่องทางชำระเงินนะครับ เลือก สมมติผมเลือกเป็นธนาคารกรุงไทยโอนโมบายแบงกิ้งครับ มันจะมีให้เลือกเก็บปลายทางอยู่นะครับ อยู่ข้างล่าง นี่ครับ เราก็กดคัดลอกนี่ แล้วก็ดูวิธีชำระเงิน ตามนี้ได้เลยครับ ส่วนนี้นะครับผมกลับมา ไอ ดี หลัก ไอ ดี ที่ผมใช้ทำงานนี่ครับ ซึ่งข้อแตกต่างก็ดูแหละครับ มีคำว่ารับเงินอยู่ใต้สินค้านั้นๆ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นมาเมื่อต่อคุณสมัครเป็น Youpiker นะครับ นี่ผมกดเข้าไป สมมุติผมเอานำสินค้าพวกนี้ไปขายได้ครับ คุณดูครับ เนี่ย ขายได้กระปุกหนึ่งได้ทั้งสองร้อยกว่าบาทเลย โอ้โห หรือจะซื้อใช้เองก็ได้นะครับ จะได้เงินคืนเข้าบัญชี และเมื่อคุณเป็น Youpiker แล้วนะครับ หน้าเมนู Youpiker ก็จะเปลี่ยนแสดงรายได้ของเรา ว่าเรารับเท่าไหร่ เนี่ยครับ ส่วนผมก็ขายได้ไปแสนกว่าบาท ซึ่งเริ่มทำมาก็ไม่กี่เดือนเองครับ กดเข้ามาก็จะมีให้เพิ่มบัญชีธนาคาร เพื่อรับเงินนะครับ แอปก็จะโอนทุกๆอาทิตย์ ตัดยอดวันจันทร์ โอนวันพุธ ซึ่งแอปจ่ายจริงอยู่แล้วครับ ซึ่งหากใครสงสัยเกี่ยวกับแอป Youpik อยากสอบถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปแล้วกันครับ